ได ตกอยู่เท่าใด
เท่าใด ตัวเลขมัน
ให้มันจักล้าน
ใส่เป็นได้ไล่เบิ่งตกอยู่เท่าใดรวมเบิด
พอมาทั้งขอบขอบขางแล้วก็23,000
ประมาณ 23,000
โดย
ตกอยู่ประมาณ 23,000 เฉพาะหลังคาเนาะ
โดยเฉพาะหลังคา
23,000 อ่ะประมาณ แต่บัดนี้ยังบ่พอหยังแน่อ้ายบัดนี้ ยังหลาย
เหลือแต่ไม้ละ
โอ้ ไม้ก็บ่พอ
ไม้เป็นประลมตัว
โอ้
ตัวต้นสำคัญกว่าหมู่
เป็นโซล่าอันบ่
โดยแม่นเอาไม้สลากะ
อ๋อ
หาแนะนำอยากให้เอาไม้ประเภทไม้เลย มันจะทน มันจะทนกว่า เห็นไม้สลามันผัดอายุมันสั้นโพด
แม่นบ่
เกรดดีสุดก็มีแต่ได้แต่ 10 ปี
สมมุติเฮาเอา คันเฮา สมมุติเฮาเอาไม้แป้นธรรมดา ไม้ธรรมดาเฮานี่ตกอยู่ประมาณจักแผ่น
เห็นว่าทาง
สบายดี สบายดีและสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดีปีใหม่กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ เป็นจั่งใดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพ้อกันกับช่องบุญมาบ้านเฮามื้อนี้ มาหาทางไอ้แก้วเพิ่นเนาะ เพิ่นโทรหาสาวบุญพี่น้องเอ้ย โอ้ย สาวบุญเอ้ย แวะมาพี้แหน่เด้อ ว่าซั่น มาเบิ่งทางเฮือนน้องดาวแหน่ ว่าซั่น ว่าเป็นจั่งใดนั่น เฮาก็ตั้งแต่ไปแจ้งข่าวดีน้อง ว่ามีทางหลังคาอลูซิ่งให้น้องเพิ่นเนาะ แต่ก็บ่เคยมาอัปเดตจักเทื่อ มื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาอัปเดตทางเฮือนน้องดาวเพิ่นเนาะ พุ้นละ หากก็ขึ้นโครงฮ่างแล้ว ขึ้นแล้ว แล้วว่าจั่งใด ทางไอ้แก้วเพิ่นโทรหามื้อเช้านี่เนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปีใหม่มาฮอดแล้ว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเบิดสุขุสุคน อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปีใหม่มาฮอดแล้วเบิดสุขุสุคน เป็นกำลังใจให้สาวบุญนำแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป สิไปเบิ่ง ไปอัปเดตเบิ่งทางเฮือนน้องดาวซะก่อน สิไปเบิ่งว่าทางโครงหลังคอกหลังคาเพิ่นเป็นจั่งใด เฮือนน้องดาวนี่ใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเอ้ย จักแมตรจักแมตร กะสิไปคุยนำไอ้แก้วเพิ่นเบิ่งว่าทางโครงหลังคาเพิ่นนี่สิเบิดประมาณเท่าใดเนาะ ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ตีโทมา บ่เคยมาจักเทื่อบาดนี้ เออ จ้ะ เป็นจั่งใดเด้ โดยสำบายดีน้องดาวน้องหล่า ว่าหยังเก็บไปเฮ็ดฟืนบ่บาดนี้
โดยเก็บกองไว้
เก็บกองไว้ ป้าได้ขึ้นโค้งแล้วมาบ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่อยู่นี่ เนาะคักเลยอยู่ใกล้ป่าแท้ดาวนี่หาเฮ็ด เวลาเฮ็ดออก อ่ะทางไอ้แก้ว <laughs> สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เจ็บไหมเลย <laughs> โอ้อะเป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่คือใส่แว่นคักแท้มื้อนี้
โดยโดย โดย ใส่มัน กันแสง
โอ้กันแสงเฮาก็ลืมหมวกซ้ำมื้อนี้
โดย
ถ้าขึ้นโครงหลังคาแหละ
โดย
ขึ้นแต่โดนแล้วบ่นี่
ขึ้นได้3มื้อละ
อ๋อ
โซหาก็ได้3มื้อ
เอาทางนี้ได้ค่ะอ้าย
ทางนี้ไม่บ่พอ
โอ้ไม่บ่พอโอ้เฮ็ดใหญ่อีหลีจังแม็ดนี่อ้าย
พอได้โจะก่อน 6 คูณ 12
โอ้6 คูณ 12ทางนี้6 ทางนี้12
โดย โดย
โตๆย่างมาเลาะเบิ่งพี่ดู โอ้โต เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ ห้องละ3เมตรเบิดเลยบ่อ้าย
โดยห้องละ3 เมตรเลย
โอ้มันก็ใหญ่เด้ห้องละ3เมตรอันนี้เนาะ
โดย เพราะว่าเฮ็ดห้องนอน3ห้องเพราะว่า ห้องเพิ่นและห้องน้องดาวและห้องแม่ห้องเอื้อย
โอ้เฮ็ด3ห้องเลย
โดย
ทางนี้เฮ็ดเป็นเรือนครัวห้องน้ำเลยบ่
บ่เฮือนครัว อันนั้นอยู่ข้างนอก
โอ้ไว้ต่างหากอีก
โดยเอาไว้อยู่ข้างนอกถ้ามีงบก็แม่นได้เฮ็ดบ่มีงบก็ให้เพิ่นดังอยู่นอกเลย
12 คูณ 6
โดย
ป้าเด้อห้องกว้างคักอีหลี ใหญ่อีหลีนี่ โอ้อันนี้เพิ่นโครงหลังคาเพิ่นนี่เบิดงบเท่าใดนี่อ้ายไม้ซ้ำนี่
8 ล้าน
ฮะ
8 ล้าน
เฉพาะไม้ซ้ำนี่
โดย
ป้าเด้อเบิดหมื่นกว่าเด้นี่8 ล้านนี่
โดย มันบ่ว่า
บัดนี้บ่พอซ้ำบาดนี้
ยังบ่พอบ่พอ5เส้นหนึ่งดอก
บ่พอ5เส้น
โดย
โอ้
บ่ก็มันบ่พอบ่ว่าสิพอแล้วมันเอามาแล้วมันบ่ถึงบ่ได้เป็นไม้กระเทินแล้วเลยตัดมาต่อกัน
ตัดต่อกัน
ตัดต่อกันเลยแล้วมันบ่ถึงบัดเลยมันบ่พอ
อ๋อ กว้างอีหลีเนาะ12 เมตร คันราคานี่อีเลซิ่งนี่สิ ประมาณเท่าใดอ้าย
ตัวนี้ความยาวอัน10 เมตร70
10 เมตร 70
8แผ่น4 เมตรก็8แผ่นทางหน้าจะเป็น4 เมตร ก็8แผ่นใส่8แผ่น
คันรวมเงินนี่ประมาณเท่าใดนี่อ้าย ไล่เบิ่งแล้วบ่
ก็เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันไล่
ทันได้ไล่เบิ่งบ่ลองไล่เบิ่งนี่เด้อ
โดย โดยโดย
มันสิเบิดประมาณเท่าใด
โดย
สอง จักว่าฮอด30,000พู้นบ่จักอันนี้
เดี๋ยวสิไล่เบิ่งไล่เบิ่งฟัง
ลองเบิ่งดูหา10 เมตร 10 แมตร 8 แผ่น 10 แมตร 70
10 แมตร 70 แผ่นหนึ่ง
แปดแผ่น
แผ่นหนึ่ง 140 บาท
แมตรบ่
แมตรหนึ่ง
แมตรหนึ่ง
140 บาท 10 โดย แต่กี้ 130
บ่ เอามาไล่เบิ่งอยู่ฮ่มพี้ก็ได้
โดย โดย
ย่านว่าฮ้อนแดดเนาะ น้องหล่า
แพ้แสงแน่พุ่นนี่
เออ แพ้แสงแน่
โดย
โอ้ ว่าอยู่พี้คักอยู่เด้เนาะ คักดี มาไล่เบิ่งดู กว้างดี เสานี่จักเมตรนี่อ้าย
3 เมตร 50
โอ้ โอ้ 3 เมตร 50
โดย
บล็อกนี่จักก้อนเอามานี่
1,100 ก็บ่ต่ำบ่สูง พอดีงามอยู่
พอบ่นี่ 1,100 นี่
บ่พอแล้ว มาก่อคานนี่สิเหลือๆ ก็ได้ ตัวเหลือ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวซื้อตื่มอยู่ดอกจัก 700-800
เฮ็ดไปตามขั้นตอนก่อนเนาะ
โดย โดย
ซื้อของกันบ่ได้
จังใด ให้เพิ่นไล่ลองเบิ่งก่อน
10 เมตร
ตัวแพงสุดบ่ 140 หรือว่ามีถืกกว่าหั้นบ่
มันก็ขนาดธรรมดาแหละ ตัวว่านั้นมันก็เป็น 130
อ๋อ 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 อ๋อ
คูณ 8
กำลังไล่เบิ่งอยู่ ตัวเฮือนน้องดาวอยู่ มีเด้ เฮือนคนก็กำลังมาเนาะ ใช่สะเฮือนเจ้าอยู่แต่เก่านะ
ในบ้านตูม
อยู่ในบ้านตูม อ๋อ แล้ว เอา คือได้มาอยู่พี้ เดินไปสะนี่ โอ้ เดินพ่อแก้ว
โดย
เออ
ทางพ่อแบ่งให้
โอ้ แบ่งให้
โดย
นาเจ้าบ่สะนี่
โดย
เออ เห็นหุ่งอยู่บ่ไอ้แก้ว
เบิ่งแน่
เนี่ย
ไหน ตกอยู่เท่าใด
เท่าใด ตัวเลขมัน
ประมาณจักล้าน
ใส่เป็นได้ไล่เบิ่งตกอยู่เท่าใดรวมเบิด
พอมาทั้งขอบขอบขอบข้างแล้วก็ 23,000
ประมาณ 23,000
โดย
ตกอยู่ประมาณ 23,000 เฉพาะหลังคาเนาะ
โดยเฉพาะหลังคา
23,000 อ่ะ ประมาณ แต่บัดนี้ยังบ่พอหยังแน่อ้ายบัดนี้ ยังหลาย
เหลือแต่ไม้แหละ ไม้ ไม้เป็นประลม ตัว
โอ้
ตัวต้นสำคัญกว่าหมู่
แผ่นโซล่าอันบ่
โดยแม่นเอาไม้สลากะ
อ๋อ
หาแนะนำอยากให้เอาไม้ประเภทไม้เลย มันจะทน มันจะทนกว่า เห็นไม้สลามันผัดอายุมันสั้นโพด
แม่นบ่
เกรดดีสุดก็มีแต่ได้แต่ 10 ปี
สมมุติเฮาเอา คันเฮา สมมุติเฮาเอาไม้แป้นธรรมดา ไม้ธรรมดาเฮานี่ตกอยู่ประมาณจักแผ่นนี่
เห็นว่าทั้งอัดถอกอัดทวนพร้อมกะประมาณ 70 แผ่น
ประมาณ 70 แผ่น
โดย
ป๊าโต
70 แผ่นมาไล่แผ่นหนึ่ง 80 พันก็
ເທົ່າໃດຫະ?
ໄລ່ເປັນ
8 7 56.
5 ລ້ານປາຍເນາະ.
ຕົກຢູ່ 5 ລ້ານປາຍ.
5 ລ້ານ 6 ແສນ.
ຕົກຢູ່ເກືອບໝື່ນ.
ຊິແມ່ນເຮົາເອົາໄມ້ສະຫຼາກະ
ຈັກຕັບ?
ໝື່ນກວ່າຄືເກົ່າ 12 ຕັບ.
ຄັນສົມມຸດໄມ້ກໍຕົກຢູ່ປະມານ 5 ລ້ານເນາະ.
ໂດຍ.
ປະມານເກືອບໝື່ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ປະມານ 8-9 ພັນເນາະ.
ໂດຍ. ເຫັນແມ່ນເອົາໄມ້ສະຫຼາແມ່ນຕົກຢູ່ໝື່ນກວ່າ.
ຄັນຊື້ໄມ້ແປ້ນທຳມະດານີ້ຊິຫຼຸດລົງ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຖາມແລ້ວບໍ່ໄມ້?
ຖາມຢູ່ ຖາມຢູ່ໂຮງເລື່ອຍ ໂຮງເລື່ອຍໃກ້ບ້ານນັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາກໍມາເບິ່ງ ເຮົາກໍໄດ້ວ່າເຮັດໄດ້ສ່ຳໃດແລ້ວ ກໍພຸ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນໂຄງໄມ້ໂຄງຫຍັງແລ້ວກໍຈັ່ງບອກເຮົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເນາະ ຕອນນີ້ງົບນຳເຮົາກໍມີແຕ່ຊື້ຫຼັງຄາ.
ໂດຍ.
ກໍເລື່ອງແນວອື່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີມາ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ຢາກໃຫ້ <laughs> ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງນ້ອງດາວກໍສົມທົບກັນເຂົ້າມາໄດ້ອີກ.
ກໍວ່າຊິໄປຕິດໜີ້ມາໃສ່ຢູ່ໄມ້ຕົວນີ້.
ອ້າວ ເພິ່ນຊິຕິດຢູ່ບໍ່?
ໄປຢືມເອົາຢູ່ຕາມໂຮງເລື່ອຍນັ້ນແຫຼະ.
<laughs> ໂອ້ ສະບາຍແທ້ ຄັນມີຜູ້ໃຫ້ຕິດກໍເນາະນ້ອງດາວ.
ຕະກີ້ວ່າຊິໃຫ້ນ້ອງດາວໄປຫາອັນນັ້ນ
ບໍ່
ໄປລອຍເອົາກາງຄືນ.
ໄປລອຍເອົາກາງຄືນ ລະວັງບໍ່ໄດ້ນອນເຮືອນ ໄປລອຍກາງຄືນ ຢ້ານເພິ່ນເອົາເຂົ້າຮົງກົງ.
ພໍດີຍັງໄປທ່ຽວໃນເມືອງຢູ່.
ຢ້ານໄປທ່ຽວຮົງກົງເນາະ ເພິ່ນໄປຫາເອົາກາງຄືນນະ ບໍ່ໄດ້ນອນເຮືອນໃໝ່ຄັບ.
ປານນີ້ເລີຍຊິໄປເຄຍນຳໂຮງຊອຍມາ.
ອໍ ແບບຮູ້ຈັກກັນກັບເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ມານັ່ງຄຸຍກັນກໍໄດ້ເດ້ອ້າຍ ຢ້ານວ່າເມື່ອຍຂະໜອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຢ້ານວ່າເມື່ອຍຂະໜອງເນາະ ນັ່ງລົງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແບບວ່າຊິໄປຕິດອັນນັ້ນເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວມາອັນ ໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກໍພໍໄດ້ມຸງເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່ ແມ່ນຢູ່.
ອັນຕົວສຳຄັນກໍໄມ້ແປ້ນພັດລົມຫັ້ນແຫຼະ. ໄມ້ເສັ້ນບໍ່ໜ້າມີບັນຫາປານໃດດອກ ມັນຫ້າເສັ້ນໜຶ່ງ.
ຍັງຫ້າເສັ້ນ.
ໂດຍ. ເອົາເງິນນ້ອງດາວຈ່າຍກ່ອນກໍໄດ້.
<laughs> ມີຢູ່ບໍ່ເຈົ້ານ້ອງດາວ?
ບໍ່ມີ ເສັດ.
ເບິດແລ້ວສະເງິນໄປ ພໍ່ແກ້ວບໍ່ໄດ້ແບ່ງໃຫ້ບໍ່?
ເບິດ.
ເບິດ. ວ່າໄປເຂົ້າດາວຄືນນີ້ບໍ່ຈັກ ໄປທ່ຽວທາງໃດຄືນນີ້?
ຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນ.
ຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ.
ກິນ ອັນຊື້ເປັດໃຫ້ເພິ່ນໂຕໜຶ່ງ.
ຈັກເຂົາກິນຫຍັງ ເຮົາກໍຄືນນີ້ກິນປາເຜົາປາຜິວ ກິນແລ້ວກໍນອນ.
ເປັດໂຕໜຶ່ງກັບນ້ຳຫວານສອງກວດ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງດອກ ນ້ຳນິ້ມກໍເຮົາກໍກິນອີ່ມແລ້ວກໍນອນ ບໍ່ໄດ້ວ່າໄປຄືບັດໝູ່ດອກ. ອັນພວກວົງກອກວົງກົບນີ້ກໍຄືຊິຍັງເບິດເດ້ເນາະອ້າຍເນາະ.
ຍັງບໍ່ທັນມີນະ.
ພວກວົງກົບ
ຕອນນີ້ບໍ່ທັນມີ ບໍ່ທັນມີ ບໍ່ທັນມີມາ ແຕ່ຕົວວົງກົບວົງກົບນີ້ກໍຍັງບໍ່ມີ.
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະນ້ອງດາວເອີຍ ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປລະເອີຍ.
ວົງກົບ
ເຮົາອາໄສເງິນນຳເພິ່ນ
ເຫັນວົງກົບໂປ່ງຢ້ຽມນີ້ກໍປະມານເຈັດໂປ່ງບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ໂປ່ງຢ້ຽມບໍ່?
ໂດຍ.
ປະມານເຈັດຄູ່.
ໂດຍ ເຈັດ.
ວ່າ 12 ຄູນ 6 ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບເດ້ນີ້ ຫຼືວ່າ คันเฮือนน้องเมย์ก็สิยาวประมาณนี้แหละ คัน 12 คูณ 6 เนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดเนาะน้องดาว เฮาบ่มีเงินเนาะ อาศัยเงินนำเพิ่น นำผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นช่วยมาก็ได้เนาะ
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปล่ะเอ้ย สู้ไป แล้วยามใดก็แล้ว ค่อยแล้วไปนี่แหละ ทางพ่อแก้วเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวเราสิไปลักเอาไม้ยกเลื่อยมาแลง
สิไปหาติดหนี้เอาอยู่เนาะ
ไปหายืม
<laughs> ยืม
แต่ว่าสิไปหาติดหนี้เอา
คักๆๆ เนาะ
โดย
แล้วไว้ที่ซะเนาะ
อยากแล้วเนาะ คันสมมุติแล้วอันนี้แหละ ก็บ่บัดนี้ปูนได้มีบ่ บ่ได้มีหยัง
บ่ทันมี
โอ้ แม่นหยังก็ขาดหลายอย่าง
ทรายก็บ่มีแล้วนี่
ทรายก็บ่มี แร่ก็บ่มี
โดย
โดย
โอ้
เห็นได้ซื้อก็ซื้อทั้งแร่ทั้งทรายพร้อมแหละ
อ๋อ ขาดหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ขาดหลายอย่างอยู่
ซ้ำบ่ขาดเบิดแล้วแหละ
โดย
เฮือนบ่หลังเนาะ
ได้แต่ตั้งขึ้นนี่ซื่อเนาะ
แม่น
โดย
จักสิเฮ็ดจั่งใดละ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ โอ้ย อยากให้ได้อยู่น้องดาวเอ้ย ผู้ คันส่ำเฮือนน้องไอเดียนี่สิแล้วไวอยู่เนาะ มันน้อย
โดย
<laughs> เฮือนน้องไอเดีย 5 เมตรคูณ 6 เมตรสบาย
โดย
ประมาณ
แต่หั้นก็ยังเบิดแสนปลายพู้น
โดย
เฮือนน้องไอเดีย
170,000 180,000 บ่ได้เนาะ อันนั้นก็
แม่น มาไล่เบิ่งทั้งเงินบาทเงินกีบก็ตกหลายอยู่
โดย
เฉพาะอัน คือว่าแหละ คันเฉพาะเฮือนก็สินั่น เฮาก็หาค่าหั้นค่านี่เนาะ
โดย
มันก็เลยเบิดหลาย คืออันนี้ก็นั่นแหละโห ไม้นี่ป้าเบิดเท่าใดก็เบิด 8 ล้านเท่าใดก็
8 ล้าน 8 ล้าน 6 แสนบ่ 8 ล้านปลายเด้
<sighs> หลังคานี่เบิดประมาณ 23,000 บ่ เจ้าว่ากี้นี่
โดย
พุ้นแหละ เจ้าอันตีเสื้อหลอกเสื้อหล้าแล้วก็จั่งบอกเฮา
โดย โดย
โทรบอกเฮาแล้วก็จดไปซื้อ ซื้อเซโนพุ้นน่ะวะ
โดย
โรงงานเฮาเคยซื้อแม่นบ่
โดย แม่นโรงงานตัวนั้นแหละ
เห็นว่าแสนซื้อคือว่าเม็ดเท่าใด 110 บ่ อยู่ไสคือถูกแท้ คนละราคาบ่
ยันเป็นบางสุดบ่
ยันบาง
บ่ เห็นว่าอัน
คันว่าบางสุดก็บางเลยอ่อน <laughs> เหยียบกะ
บางแฮงบ่
โดย เวลาเฮาซูนเดียวก็ส่ำสังกะสีหั้นแหละ ส่ำสังกะสีธรรมดาเฮานะ
เม็ดแม่น 110 เพิ่นว่า
เห็นในคลิปบ่าวแสนนั่นเด้ ลาวเอาไปมุงเฮือนน้องเดือนบ่ เฮือนน้องเดือนพู้นทางพู้น
ทางโรงเรียน
แม่น ว่าเม็ดละ 110 ว่าซั่น แต่บ่ฮู้ว่ารุ่นใดก็บ่ได้ถามลาว
ก็มันก็บ่ฮู้ละ บางฮ้านลางเทื่ออยู่ทางอันเมืองโรงเรียนก็
บางฮ้านมันก็สิถูก
มันก็ถูกกว่าเฮาก็บ่ว่ามันบ่
แบบขายไม้แหละไอ้แก้ว
โดย โดย
คือแป้นนี่เฮาถามแถวหมู่บ้านสายบุญน่ะ ไม้อัน 48 นี่ เส้นละ 70 บัดอยู่เซโนเฮาบัด 60
ໂດຍ.
ກໍຂາຍຕ່າງກັນຢູ່ໃດ໋.
ດຽວນີ້ 65 ແລ້ວເຊໂນເຮົາ.
ແມ່ນບໍ່? ຫັ້ນ ໂດຍ ບັກເຂົາຫັ້ນ 70 ເຮົາຖາມມື້ນະ.
ໂດຍ.
ແປ້ນນີ້ແຜ່ນລະ ແປ້ນອັນວ່າຊິເອົາໄປຫຍັງ ເອົາໄປເທຄານເທຫຍັງນະ ແຜ່ນລະ 70 ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ເຮົາຖາມຢູ່ແຖວໝູ່ບ້ານສາຍບຸນເດ້ ອັນທາງເຂົ້າຫາມື້ນະ.
ແມ່ນ.
ເຮັດເຮືອນຊ່ວງນີ້ຂອງກໍແພງເນາະ.
ໂດຍ.
ໝົດເງິນຫຼາຍ. ເຮັດເຮືອນໃໝ່ເອົາບໍ່? ເຮັດເຮືອນໃໝ່ໄດ້ແລ້ວເນາະນ້ອງດາວ.
ບໍ່ ເຮືອນໃໝ່ຄືກັນ ໄມ້ກໍໄມ້ແພງບັດ.
ແພງຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ໄມ້ກໍແພງຄືເກົ່າເນາະ ອີຫຍັງກໍແພງຊຸມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ໄປຫາໄມ້ພື້ນບ້ານມາຜ່າ ແລ້ວກໍຈັກຕອກສານໃບຕອງມາຮອງ ຄາວແຕ່ກີ້ນີ້ແຫຼະນ້ອງຫຼ້າ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເຄີຍໄດ້ນ້ອງຫຼ້ານະ.
ຈັກແລ້ວກໍໜິບໆໆຕອງ. ຄ່ອຍເປັນຄ່ອຍໄປນີ້ແຫຼະເນາະ ອ້າຍແກ້ວເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ ໂດຍ ອາໄສເງິນນຳຖົງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເຮົາກໍໄດ້ ຄັນມີເງິນເຮົາເອງກໍຊິແລ້ວໄວຢູ່ດອກເນາະ ເອົາໃສ່ໂລດ ປຶບໆໆໂລດ. ຢາກມາຊ່ອຍນ້ອງດາວກະມາແດ່ ທາງນ້ອງດາວເປັນຈັ່ງໃດບັກຫຼ້າ ຄືບໍ່ປາກແທ້? ຫາຈັກໄມ້ພະວາດເດີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ ວ່າມາຮອດຫັ້ນວ່າໃສວ່າ ຄືເວັບໆໆມາໄກແທ້ນີ້ ວ່າຊິພັກໄດ້ມື້ນີ້ ວ່າຊິບໍ່ໄປທາງໃດ ວ່າຄິດ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແຕ່ພໍດີອັນເຫັນເຈົ້າໂທໄປ ນ້ອງຫຼ້າໂທໄປ ອ້າວ ມີວຽກເດ້ບັດນີ້.
ນ້ອງຫຼ້າເຫງົາຢູ່ຜູ້ດຽວ.
<laughs> ເອົາ ແລ້ວລະບໍ່ ທາງຜູ້ທາງບ້ານດົງບາງແງວຜູ້?
ຍັງ.
ອໍ ທາງເຮືອນນ້ອງນຸ່ນນ້ອງເນັ້ນກໍຍັງ.
ໂດຍ ຍັງໝົດ ຜົມຍັງໝົດຄູ່ຫຼັງ ເພາະວ່າກໍເລີຍມາຢູ່ໃກ້ບ້ານນີ້ນະ. ໃກ້ບ້ານ ມາພັກປີໃໝ່.
ມາພັກຜ່ອນແດ່ເນາະ.
ໂດຍ ພັກຜ່ອນປີໃໝ່ແດ່.
ມາພັກຜ່ອນເຮັດເຮືອນເຈົ້າຂອງ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍຊິມາ
ທຳບຸນເລີຍ
ມາທຳບຸນນຳໝູ່ນຳເພິ່ນແດ່ຢູ່ບ້ານ.
ບຸນ
ນີ້
ເພິ່ນເອີ້ນບຸນຫຍັງ?
ບຸນສົມໂພດພະກັບພ້ອມກອງເຂົ້າ.
ໂອ້ ສົມໂພດແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ.
ວິດແລ້ວເນາະ.
ຍັງມື້ວັນເສົາແຫຼະ
ສົມໂພດພະນະ.
ໂດຍ.
ວ່າ ໂອ້ ວ່າຊິແຈກຊອງໃຫ້ຢູ່ໄດ້ນີ້.
ໂອ້ ວ່າສົມໂພດພະ.
ຊອງ ວ່າຊິຍ້າຍຊອງໃຫ້ ລືມໄປຢູ່ເຮືອນ ເມືອແລ້ວຊິແວະເອົາ.
ແລ້ວຊິເປັນຫຍັງ?
ໂດຍ.
ເພິ່ນ ມື້ວັນຫຍັງກໍບຸນສົມໂພດພະ?
ມື້ວັນສຸກ ວັນສຸກວັນເສົາ
ວັນຫຍັງມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ຫາກວັນຈັນ.
ໂອ້ ຍັງດົນຢູ່ ຍັງຫຼາຍມື້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ. ເພິ່ນໃຫ້ເອົາຊອງໃຫ້ໄປຢາຍ ຢາຍໃຫ້ເດີ ເພິ່ນແຜ່ບຸນກໍວ່າແມ່ນນະ ໃຫ້ຫາແຜ່ ກໍຊິຢາຍໄປໂລດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີບ່ອນຢາຍ ກໍຢາຍໄປນຳໄປຊີ້ແຫຼະ.
เออ <laughs> ยายไปติ
โดยบ่มีบรรยาย
อืมๆยายไป ยายไปได้สิ โอ้มาสมโภชพระเนาะ
โดย
เพิ่นสมโภชพระนี่กลางคืนนะไผทนนอนได้น้องหล้าลงบ่เจ้า
โดยน้องดาวอาจสิลงอยู่
อืมสมโภชพระนี่นั่ง
ก็ถือผ้าห่มไปนำแล้ว
เออนั่งหลับตา
ว่า
เพิ่นบ่ให้นอนเด้อเพิ่นให้พักประมาณ10นาทีบ่ เพิ่นให้พักนี่
โยถือผ้าห่มไปนำ
มันก็บ่แม่นสมโภชพระเด้อถือผ้าห่มไปนำ
มีสาดมีหมอน
<laughs>
<laughs>
นั่งเลยแหละ
เคยเทื่อหนึ่งบ่เคยสมโภชพระนี่
อันนี้ก็ยัง ไปเพิ่นสมโภชปีนั้นก็ยังเอามาสาดผ้าห่มแหน่สาดแหน่มันหนาวๆขึ้นมาเอาผ้าห่มอีกสองพื้นลงไป
อืม <laughs>
<laughs> พอดี
เออ
พอดีคันฮู้เมื่อมาพอดี สุดท้าย
เออ
เพิ่นสะเดาะเคราะห์
อ๋อ
ไปต่อยอดสะเดาะเคราะห์จบเลย
เออๆ
จบพิธีเพิ่นเปิดพิธีขึ้นไปต่อยอด
อืม
จบพิธีต่อยอดเพิ่นแล้วเลย
อืม
บ่ได้นั่งสมาธิซ้ำมันหลับ
ว่าสิเฮาก็ ว่าสิมาหลายเทื่อเดะว่าสิชวนมาเบิ่งอยู่ว่าทางเพิ่นก็ว่าโอ้ไปเลาะเบิ่งเรือนน้องดาวว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่วะ
โดย
ก็บ่พอสิได้มาเฮาก็ เที่ยวไปทางพู้นมันอันนั้นหลายโพด ก็เลยบ่พอสิได้มา
คำบ่ชวนหมู่เขาส่งดอกสนวนมานำ
สะนวนรถเพิ่นเพ
เอ้
กับเราก็ยังบ่เคยมาเส้นทางนี้แหน่ก็เลยอยากให้ลูกพามา
อ๋อ
มาลองเบิ่งเนาะ
มาลองมือก่อนเนาะ
แม่นเราบ่รู้เส้นทางนี้เดะเราบ่เคยเดินมาทางนี้เนาะเราก็คิดย้านทำทางมา
โดย
เอา
โดย
อืม
ดีแล้วมื้อวันศุกร์จึงชวนเพิ่นมาพอดีมา มื้อวันศุกร์บ่คือวันเสาร์นั่นแหละบุญ
บุญก็คือ
วันที่ 6มันถือวันที่6
อ๋อ
ถือวันหยัง
วันที่6ก็มื้อนี้วัน จันทร์วันที่1
วันที่1
2วันคาน3วัน พุธ4พฤหัส5ศุกร์6วันเสาร์
ว่าวันเสาร์เนาะพอดีถือวันเสาร์
อืมถือ 6วันเสาร์
วันที่6
อืมๆๆๆ
วันที่6แม่นมื้อสมโภช
อืมกลางคืน
หลังจากสมโภชแล้วแล้วเพิ่นสิเฮ็ดบุญกองข้าวเพิ่นบอก
เออบ้านเราบุญกองข้าวพู้นแหล้วเดือน3ออกใหม่3ค่ำพู้น
งานต่ออีกเด้บุญกองข้าว้
โอ บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกง่ายดอกเจ้ามีแต่พักหยุดกับหยุดแหล้วเจ้า
มี
โดย
มันก็ได้ซอยเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็
<chuckles>
ลงไปซอยเฮ็ดเวียกหั้นเฮ็ดนั่นนี่
อืม โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
โดยอยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่น
อืมๆๆแม่นเราอยู่นำบ้านนำเมืองเนาะ เออบ่มีหยังมาให้น้องดาวเอาเงินไปซื้อน้ำซื้อในสู่พ่อแก้วกินแหน่เด้อดาวเด้อกายมาเลยได้กินนี่บ่จักร้านค้า
โดย
มาดาวไปซื้อสู่พ่อแก้วกินเด้อลูกเด้อ
น้องดาวรู้จักติ ฮ้านเวียดบ่
บ่
เออบัดออกไปบ่ได้ซื้อหยังมา
มันออกเมือพุ่นแหละ
อืมบัดออกไปพากันซื้อกินเราบ่ได้ซื้อแนวมา ย้านหลงทางย้านตาจ้องใส่ป้ายย้านกายทาง <laughs> แฮ่งกายขึ้นพู้
<laughs>
<chuckles> กายไปฮอดลานมันแห้งพู้น
โอ้
โอ้
แล่นกายแล้วบ่
แล่นกายโทรใส่ถ้วยทองว่ากายแล้วว่าซั่นถ้วยทองแล่นนำหลัง
ไป
<chuckles>
ฮอดลานมันพุ่นน่ะ โอ้
กายขึ้นพู้น
โยเขาก็เว
ไปยอดมาโพเนาะ
เจ้าขายมันเลยจ้ะ <laughs>
เออๆไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งข้างนี้อีกไปไอ้แก้วไปลุกไปเลาะเบิ่งอีกกัน
โดยโดยโดย
เป็นจังได เก็บไว้เมื่อจุไผผิงหนาวเด้ดาวไอ้สนไม้นี่ ดินเพิ่นน่ะมาแต่ไสคักแต่สานี่
มาเต็น โคกมาได้อันนี้ก็ได้
ผมแน่นคักปานหยังได้ดินอันนี้เนาะ
แก่ ไกลเติบได้นี่ดินนี่
ไผแก่รถใหญ่บ่
รถอันพวกไร่อ้อย
อ๋อวัดก็ได้ถมดินนี่
ก็ประมาณ7 ล้าน 5
อ๋อ เด็กเรือน
ตามแนวคิดว่าสิ ถ้ามีผู้ใหญ่ต่องบออกมาเฮือนตอนแรกก็ก่อมานี้
ก็เฮ็ดเรือน
เป็นเฮือนไผ่
ห้องน้ำเด้ซะ
ห้องน้ำก็สิแม่นอยู่แถวนี้แหละ เฮือนไผ่ห้องน้ำอยู่นอกเลย
คือบ่เฮ็ดอยู่หั้นเลยโลดมันสบาย
เพราะว่ามันเฮ็ดห้องนอน
เรือน เรือนคนหลายบ่
เพิ่น คนเพิ่นหลายบัดนี้ มันห้องเอื้อยก็ห้องหนึ่งห้องแม่ก็ห้องหนึ่งแล้ว แม่เพิ่นมีน้องมันอีกได้สองคน
โอ้
มันหลาย
ก็เลยคันมีก็สิเกาะมาพี่
โด ยบ่มีแล้วก็เอาแต่เฮือนใหญ่แล้วก็เฮ็ดตูบ
เกาะกระดอกออกพอได้ดังไฟซื่อนั่นแหล้วเนาะ
ให้ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดตัวเองดอกตูบ
ห้องน้ำบ่ยากดอกดาวพู้ <laughs> พวกห้องน้ำหลายแถวนี้พู้น
บ่ เขาชาวนาเรียบร้อย
เนาะ
แปลนบ่ละได้
โอ้
มันก็แปลน
โอ้มีแต่ป่าบ่ใครดอกแถวนี้ <laughs> หาขุดผังไว้โลด
โดย
มันจะเป็นบ้านบ่ล่ะเข้าในหันกับเฮือนหลังบักใหญ่
นะ โอ้ อันนี้น่าจะบ่ไอ้แก้ว
โดยตะกี้เห็นหน้าบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดบ่
มันโนนโพด
ต้องเฮ็ดให้ใหญ่ให้รถเขามาบุกเบิกให้
โดย ก่อนสิได้ดำก็ได้รับเดือนเก้า
คือว่าแนวนั้น
<laughs> บ่มีน้ำ
บ่น้ำบ่ โอ้
ดูดใส่คราวเดียวก็แห้ง
2 เมตร ทางนี้เฮ็ดเกยเนาะ
โดย
พระสองห้องโล่งเลยบ่ทางหน้าบ่ได้ก่อบ่
ปะมันสองห้องเลย
เออได้ก่อสามห้องเลยทางนั้น
โดย
ทางนี้บ่ได้ก่อ จ้ะ เด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อมาซอยน้องดาวนี่เด้ออยากให้เฮือนแล้วคือหมู่ <laughs> เนาะถ้าผู้ใดอยากซอยเพิ่นผู้ละเล็กละน้อยก็สมทบกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องดาวก็ขาดอยู่หลายอย่างคือไอ้แก้วเพิ่นว่าเนี่ย แห่ทราย เนาะไม้ตอกปูน
โดย
โอ้ยหลายอย่างเนาะไอ้แก้วเนาะมีเท่าบล็อกนี่
โดย
ขาดหลายอย่างอีหลี
บล็อกก็บ่พอดอกมันยังบ่ได้หลาย
จ้ะ ขาดหลายสิ่งหลายอย่าง จั่งใดก็สู้น้องดาวไว้เป็นกำลังใจให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเพิ่นอยากซอยก็เพิ่นก็ติดต่อเข้ามาเองเพิ่นดอก เพิ่นก็เห็นอยู่พุ่นนี่ ผู้ใหญ่ก็จักเพิ่นสิซอยทางใดแหน่ทางใดก็อยากซอยเนาะ
โดย
<laughs> เบิ่งลำเบิ่งคักๆก่อน12 เมตรคูณ6 เมตร เอาขึ้นสองก้อนบ่เนี่ยแก้ว
โดย
เฮาเฮือนน้องไอเดียเฮาขึ้นสามบ่คือขึ้นสอง
สอง
สองบ่
สองแต่ว่าต้นนั้นมันเฮาบ่ได้คูณ
อ๋อ
เห็น คูณรอบข้างมันก็ต่ำคือกัน
อ๋อเออนี่แบบว่าเฮาก่อขึ้นแล้วเราเอาขี้ดินมาถม
อันนี้ <laughs> ดินถม
โอ้สองก้อนก็สูงอยู่เนาะอ้ายเนาะ
รถดันนะ โดยเว้ยทางหน้าก็ยัง
อ๋อคันเฮาเอาสามผัดเพื่อเทคานบัดสูงบ่มีดินถมอีกเนาะ
โดย
อืมเบิ่งย่างตามเบิ่ง ห้อง3 เมตร ซ้ำนี่แหละห้องเรือนเฮาก็ คัน3 เมตร 50ยังสิกว้างเลยเนาะอ้าย
โดย น้องหลาก็จะเอา4 เมตร
ห้องเรือนน้องหลานนะ
โดย ได้ยังสาวนอนกองเกลอยู่
เออสาวไอ้น้องหลาบ่น่ะเออ
<laughs> สาวนอนกองอยู่ว่าจะปลุกเลี้ยงกันนี่แหละ
เออเฮียงกันกับน้องดาว
โดย
อืมๆโอ้ ดีหลายเนาะเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ มีแต่ไม้ต่อบ่ได้เนาะไอ้แก้วเนาะ
ต่อหมด
เออมันไม้บ่ยาวเนาะ
ไม้บ่ยาว
ไม้48กับไม้หยังอันนี้ไม้10บ่ไม้หยัง
5 คูณ10 5คูณ12
อ๋อ มีแต่ไม้ต่อมันบ่มีไม้ยาวเนาะ
โดย
มันหาไม้ยาวยากบ่ซุมื้อนี้
หายากแหละ
คันสมมุติ6คูณ12นี่แบบคันว่ามีไม้7 เมตรนี่พอดีบ่เฮ็ดข้าวมันก็ได้ตัดคือเก่าบ่ไอ้แก้วได้ต่อคือเก่าบ่
7 เมตรบ่
สมมุติไม้7 เมตร
7 เมตร 50จึงถึง
พอดีเป๊ะ
โดย
อ๋อ
7 เมตรยังบ่ถึง
คัน7 เมตรนี่บ่ถึง
บ่ถึงมันสั้นโพดเฮ็ดกุดุดอยู่
เอ้า เฮ็ดคอนมันสั่นโพดติ
โดย
สั่นก็อย่ามันแล้วมันเป็นทรงนี่ผลบ่พา
<laughs> เออ
มัน7 เมตรก็เอาออกข้างละ 50เด้
โดย
ไม่ได้อีดอกไอ้แก้วเอ้ย
มันสั้นได้50 <laughs> เฮ็ดกุดุดอยู่แล้ว
ฮะเอา 50 ได้สั่นบ่กระดุด
โดย
อืม เออโหเสียงตู้เพิ่นฉลอง อ่ะโอ้ บ่โดนดอกน้องดาวเอ้ย <laughs> อีกโดนก็แล้วไป เฮาก็สิเมื่อได้แก้วไว้บัดนี้
โดยโดย
เวลามีโอกาสเวลาสิแวะมาใหม่อีก ก็ เดี๋ยวสิได้มาพ้อก็บ่แม่นแต่เดือนใดบุไปแจ้งนี่ <laughs> วันนี้ก็มาอัปเดตทางเฮือนน้องดาวเพิ่น ก็บ่พอหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อ่ะคือทางไอ้แก้วเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ย ทางแฮทางซ้ายหลายอันหลายแนวเนาะจักเฮาสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ทางเฮาก็อาศัยเงินนำทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่ช่วยก็แล้วแล้วเนาะก็แนวเพิ่นก็ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็หลายไปหลายหม้องหลายบ่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้าใจผู้ใหญ่ใจดีคือกันเนาะ ก็ซอยหลายผู้หลายคน เงินก็จักสิมาแต่ไส ทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ได้ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องดาวนี่เด้อ ถ้าอยากสมทบ หรือว่าเข้ามาซอยน้องดาว ผู้ละ 5 ละ 10 ผู้ละเล็กละน้อยเนาะ ซอยกัน คือทางอ้ายแก้วเพิ่นเว้าไปแล้วก็บ่พอหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เป็นกำลังใจให้น้องดาวแน่เนาะ มานี่ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง ก็มาเบิ่งเรื่องหลังคงหลังคาเนาะ ว่าสิเบิดงบประมาณเท่าใด ทางอ้ายแก้วเพิ่นก็รวมมาแล้วประมาณ 23,000 ว่าซั่นเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากไปซะก่อน พ้อกันในคลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี ที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ สำหรับคือว่าอลูซิ่งนี่แหละ หลังคาเฮือนน้องดาว ถ้าว่าเพิ่นขึ้นโครงขึ้นหยังแล้ว เฮาก็จั่งสิมาซื้อมาใส่ให้เพิ่นเนาะ ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สำบายดี